ด้วยความห่วงใย
สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแกะอันนี้นะครับ แกะคอมนะครับ ครับคอมแอร์รถยนต์นะครับนี่ครับ วิธีแกะนะครับนี่ ผมเคยลงคลิปสั้นนะครับ ว่าจะแกะยังไงแล้วก็คลิปยาวนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งลงนะครับ ผมยังไม่เคยลงนะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปแกะคอมนะครับ ส่วนมากจะแกะโลเครื่องนะครับ ที่ผมลง นะครับ แต่ว่า ผมแกะนะครับ ผมไม่ได้ซ่อมเครื่องมือผมไม่ครบนะครับ เพราะเอาแบบง่ายๆนะครับ สไตล์ แกะแยกไคโลนะครับ ก็พอเพียงแต่มีไอ้นี่นะครับนี่ครับ
จับได้แล้ว
นี่ครับ
จับได้แล้ว ก็
ในนี้จะมี นี่ครับ ถ้าคลิปถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้จะมีทองแดงครับ วิธีออกก็คือเผาไฟนะครับ
เหรอ
เผาไฟ
โอ้ย
ในนี้ก็มีแต่มีเนียมนะครับ แล้วก็เหล็ก เป็นเหล็กหล่อนะครับ หนักหนักเหล็กหล่อแล้วก็มีเนียมเข้ามาวิธีออกของผมนะครับผมจะใช้เกียร์ ถอดปลั๊กออกแบนแล้ว
เฮ้ย
นี่ครับ
มีความรู้สึกมาก
เจียเพื่อสกัดออกนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันแน่น นี่ครับ งานเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครอยากแกะนะครับ แกะยาก เจียให้สกัดมีที่เกาะนะครับ ถ้ามีที่เกาะนั้น เอาสกัดเล็กๆสกัดออกครับ ให้น็อตมันขยับนะครับ ค้อนก็ใหญ่ๆครับค้อนปอน ครับ เล็กๆนี้ไม่ขยับนะครับไม่ขยับ ต้องใหญ่ๆนี่ครับนี่ครับ
เอาไป
ครับ ก็ ใช้ คีมล็อกนะครับ บางทีก็มันมีหลายเบอร์นะครับ เบอร์13ก็มีนะครับ เบอร์คีบก็มีนะครับไม่ใช่เบอร์คู่ ไม่มีประแจขันนะครับ ครับ
องศาเซลเซียสได้ ระบบทางได้ ยิ่ง ไม่
นี่คือวิธีแกะนะครับ
องศาได้พอดี
ส่วนมากไม่มีใครแกะนะครับเขาบอกว่าไม่มีทองแดง จะแกะเฉพาะที่มีทองแดงนะครับ นี่เป็นทองเหลืองครับ ทองเหลือง นี่ก็ เป็นมีเนียมครับมีเนียม แล้วเคาะอันนี้ออก ยากอยู่ นี่ครับ เอาออกได้โอ้เสียเวลาครับชิ้นเหล็กนี่ส่วนมากใช้เป็นเศษเหล็ก ไม่คุ้มค่าครับเสียเวลา นี่ครับเหล็กหล่อครับ ข้างในนี่เป็นเหล็กหล่อนะครับ ครับ วิธีเอาออกก็ มีวิธีนะครับเอา หินเจียนะครับ ผ่าตรงนี้นี่ผ่า ให้มันเป็นรอย นี่เป็นรอยเป็นรอยนี่ก็เอาค้อนทุบนะครับ ค้อนใหญ่ที่ทุบแล้วก็จะแตกออกนะครับ แต่ว่าผมแกะแบบนี้ก่อนนะครับ แยกชิ้นส่วนจากกัน ทีละขั้นตอนนะครับ เพื่อน นี่ครับอันนึงครับ ใช้เบอร์12ครับ12เบอร์ มี14ก็แบง
อิหยังตัวใด
สามทาง
บ่มีตอนนี้ก็ยังบ่มีใส่
ตัว14
เดี๋ยวใส่แล้วก็แกะ
เอาสามทางหน้าดีนะสามทาง
นั่นล่ะบ่มีเนาะ มีจักอัน
นี่จะหลานบอกบางทีหลายๆเลย
ใส่ ตัวดำๆมันอยู่ใส่ตัว 14มันเป็นสีดำๆนั่นเบอร์12ที่เจ้าซื้อ แม่นบ่
14
14บ่ มีอยู่กับร้านสวย กับน็อตได้นี่
ทุกอย่างครับ น็อต สนิมครับ สนิมเยอะ น้ำมันเครื่องใส่ครับ นี่ครับ
ไปขึ้นไป หมดแล้วครับ ไป ไป โอ้ ไม่ใช่หรอก ต้องตัดน็อตอีกตัว โอ้ ลืมตัดน็อตนี้ อุตส่าห์ไปตัดแล้ว โอเค กูด เพิ่ม ไหน โอ้ เมตรก็มาเถอะ แกะได้หมด
นี่ก็บ่ยากดอกเด้
ว่าแต่บ่ตัวนี้ก็พอ
ตัวนี้มีปิ้นล็อก ตัวนี้เฮาออก ตอกอันนี้ออก เฮาเอานี่ออกซะก่อนนี่เนาะ
มันเป็นบูททางใน
เดี๋ยวบาดนี้เฮาจั่งเอาแหวนออก
เออ มันเป็นบูททางใน
เออ ตัวรัด
มันบ่แม่นตัวรัดเด้ มันเป็นตัวซุบออกซื่อๆ มันแน่น
นี่บ่
เออ เจ้าหาหยังกัดตอกออกแฮงๆ มันสิดันออกมา ดันออกมา
แต่ว่าอยู่มันแน่นขนาดนี้
ถ้าตัดแล้วเจ้าก็ตอกออกเบิดเลย เบิดหัว
บ่ออกเด้ ว่ามันต้องมีตัวล็อก เอาตัวล็อกออกซะก่อนข้างใน เอาตัวนี้ออก
เพราะตัวล็อกมันหักมากันเลย
บ่ โอ้
แค่โล่บ่เบาบ่บางนึง
เหล็กเด้
บ่ มันออกมานี่ มันสิออกมาจังซี่ มันออกมาประมาณจังซี่
ไปเอาก่อน โอเคนะ ครับ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ
พอออกไปมันก็สิหักออกมา
ออกแล้วตัวหนึ่ง มีตัวล็อกมัน
แล้วมีขันน็อตอยู่นี่
เออ อ๋อ มันมีแหวน แหวนล็อกอยู่นี่ แต่ว่าเราต้องเอาตัวนี้ออกก่อน แล้วบัดนี้นี่ ตอกแหวนล็อกมันออก
มีเวลานี่บ่ต้องเอาอันออกเลย ดันตอกนี่ออก มันก็ฟงออกมานำกัน เอาจะเอาออก
ออก ออกอยู่ มันออกยาก แต่เอาตัวล็อกมันจะออกง่ายกว่า แล้วเอาตัวนั้นออกก่อน
แค่เป็นสลักดูดใส่ซื่อๆ ออก ออก
ออก ออกบ่ล่ะ
ออก
นี่คือตัวอีกอะ
ยับอยู่
มันหลัดข้างไหน มันหลัดข้างนี้
ไปเริ่มตรง
นี่คือเก่าเลยอะ นี่เลย พลิกไปพลิกมา เพราะว่ามันมีตัวล็อกข้างในนะ เขาออกไปแล้วอันหนึ่ง ต้องถอดตัวนี้ออก มันจะเป็นลูกข้างใน
นี่ เห็นบ่นี่ ตอกออกนี่มันก็ฟงออกมาเลย มันเป็นล็อก
เออ นั่นล่ะ บัดนี้เดี๋ยวมันมีบูทข้างในสองตัวพุ้นเด้ แหวน เป็นแหวนล็อก
นี่มันสิออกเลย
ตัวนี้มันเขาบ่ได้ใส่โดนเนาะ โอ้ แหวนเขาบอกตัวนี้ออก แหวน จะได้ก็บอกเขาเอาตัวนี้ออกก่อน
แหวนมันออก เห็นบ่ เห็นบ่ เออ เนี่ยเบิ่งข้างใน แหวนตัวนี้มันออก
เออ เออ แม่นอยู่
แดงๆ
เพราะ
โอ้ ยากเลยตัวนี้
แต่ว่ามันไม่ได้ออกยากปานนี้
บ่ อ้าบ่พร้อมกัน หมุนขาหนึ่ง ขาหนึ่งอ้า ขาหนึ่งบ่อ้า แกะกลับไปกลับมา จะออกบ่ออก
ว่าได้
หัก ของขาดตัวมันเป็นไง
น่ะ นี่ โอ้ เป็นเหล็กรอ นอนบ่ออก
หักเลย
หักเลย เป็นสนิมครับ หักเลยนะครับ นี่ครับ
ตอกบูด ตอกบูด นั่น
เดี๋ยวมันมีปิดล็อกข้างในมันเนาะ นี่เนาะ
อันนี้ก่อนเว้าเนี่ย ถ้ามันตอก ถ้าเขามีแฮงหลายๆ ตอกมือ ปิดล็อกตัวนี้มันสิหัก อันนี้มันออกแล้วนี่ เออ มันตอกมันก็สิออกมานำเบิด มันสิหัก
ตัวนี้เลย มันหักเลย
เพราะว่าปิดล็อกข้างในมันสิแกะยาก โอ้ ไก่ขึ้นเตียงพุ้น
เฮ้ย เฮ้ย
ขึ้นขั้ว
บ่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ พี่น้อง คลิปนี้จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ